โอละนอ เออแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ อันตราย อย่าได้มีมาพาน ละมันเอ่ยมานอย่ามีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสามคือพุทธังธรรมังและสังฆัง จงมาปกมาบัง จงมากัง มาลำยามลำ ไว้ โอ้ยละนอ คนฟัง เอ เอาลูกฟอดน้ำกันนะพี่น้องเด้อบัดที่นี่เออความเป็น เสียงแค้นความเป็นเสียงล่ำบ่ทิมบ่ป่าฟ้อนใส่ล่ำประยุกต์ต่อเลยบัดที่เนี่ย คือได้กระโปรงสีม่วงสีชมพูงามแท้ ละแม่นบานอนายกษาตัวเดือขาขอยอมือนอมมือนอมละคุณคู่ถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าจงมากังเหลื่อมงำคุณว่าส่งจังบานอทำพอ ทำพร้อมท่อแล้วนี่กดนาคาพอปีดอาจบังให้มาอากำซอยสู้คนโคทันนะอาหตบสอนสั่งคนโคทันละอาหตบสอนสั่งมือในวังตัวแยงขาแข็งขึ้นเลื่อนเขาออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำเขาเสียทำเหลือถ้าก็อย่ามีเบอร์พังอีกอย่างหนึ่งบังเสียตัดหัวสู่ พอสุดตามมากุบสอนสั่งขายในยกเกินตั้งอย่าบังหน้าชาตินี้เกิดชาตินี้ชีวิตเกี่ยวกับปันเกิดชาตินี้ชีวิตเกี่ยวกับปันความจับปันอย่างเกินตาก็เป็นผมขอสู่คู่เอ้ยคู่กายาสุดีไก่ข้างทางวิชาอาคมให้มันลมเป็นลาว เป็นเราละมาจากผู้จอกนาเอาจอกนาว่าคู่อาศัยแก่งวีนาบัดนี้สิอมอ่านคุณครูนะบัดนี้สิอมอ่านคุณครูกษาหาตัวเดือตัวกูหลองให้นังเก่า นังเก่าไอ้กูเก่าไอ้ดังหัวกำไฟพอให้เตือเต่าดาบกากำไฟหน้าให้ถือเมฆขันละจังว่ากำไฟต่างให้ถือขวยกงแก้วบุขาลำเหลวขึ้นสู่กันคายทั้งกัวไตละเต้นมือปอนแอนทั้งกัวไตเต้นมือปอนแอนฟังเสียแขนเป่าจันเจ้าพันไผ่เปิ้นลงพวกอยู่ทรงเจ้าเห็นบ่อพวกมาพวกอยู่ทรงเจ้าเห็นบ่อพวกมาเทวดาอาหาขากเทเดมาเร็วมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นปุ่มมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นปุ่มเลี้ยวบังมานำกับเจ้าอ้อจุ่มสมใหญ่รันคุณพ่อมาเด้อเทพทรไทย พระทอนไทยมาลงเล่นความปังอยากขี่สังก็เสียเต็งเทียมลำอยากขี่สังก็เสียเต็งเทียมลำกับสุราของกินทินสถานเขายำมีทั้งสวยจังบ่มีทั้งผาทั้งวลาแพ้บ้าบ้าปอดนาสะอ่อนเทเดียจะมาเป็นสิกูยังหยาบหยาบย่อยจะพวมไหวลงมาหยาบหยาบย่อยพวมไหวลงมาทุ่งสิงาสีเขียวเขียวบดีจอนภายลีละอัญญาเชิญพระองค์ลงเทียนมาถึงแดนของคุมจะสมกว่างวันพามเมื่อนี่ละมือนี่ผู้ข้าบางหัวคิดอีดเดียปนอีกอย่างหนึ่งมาบดลหัวใจจะเลื่อนไหลคือดำตำพวมลังจังบนอมานีมานี่กระโสมที่มวนแต่ก่อนพนมก่อนไปแต่สิลำหลอกแข่งขันเบาทอนั้นสิโนอมเนมเนมน้ำเบาทอนั้นสิโนอมเนมเนมน้ำละคะแนมน้ำตกกระพองเนมน้ำสู่หนุ่ยนั่งหนอเจ้าเนมมาน้ำเนมน้ำสาวบ่ลำบ่จองใจมองได้ก็สั่งตามยำนั่นละยามสุภะเลิกลำเลิกลำจะเบิกให้เบิกลังศีสาผู้ดีควรเกียรติเจ้าเฮียตกลงไปเครื่องใส่ปามตาบันคอยตาบันคอยจังศิลาพอแม่ทั้งเท่าแก่พี่น้องจะมวนพร้อมพำกัน พำกันจะมวนพร้อมพำกัน เอาเนี้ย